คำถามนี้คือคือถ้าย้อนกลับไปสักห้าปีที่แล้วอ่ะอาจจะพูดกันตรงๆได้
อ่า
แต่บอกบอกนิดนึงว่าณทุกวันนี้แทบเป็นไปไม่ได้เลยที่เพิ่มยอดขายให้เร็วการขายได้หลักๆมาจาก สองสาเหตุคือหนึ่ง สินค้าเป็นที่ต้องการอย่างที่บอกไปตอนแรกครับ อยากขายได้ทันทีคุณก็ต้องหาสินค้าที่มีมีเป็นที่ต้องการถ้าโชคดีเจอสินค้าหาทองคำ แล้วคู่แข่งน้อยแตกต่างหรือเรารู้ว่าณวันนี้มีความต้องการสินค้าอะไรอยู่ในตลาดอ่ะยกตัวอย่างเมื่อ
ขออนุญาตประชาสัมพันธ์นะครับ คอร์สเรียนเพิ่มยอดขายบน Lazada และ Shopee นะครับ หนึ่ง คอร์ส สอง Marketplace นะครับ เรียนสด สอง วัน รับ สามสิบ ท่านเท่านั้นนะครับ วันที่ ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า กุมภาพันธ์นะครับ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ ก็สอนโดยผมนะครับ P'Friend Train Lazada นะครับ แล้วก็ โค้ชโทนี่นะครับ Certified Expert จาก Shopee นะครับ ซึ่งเราทั้งสองคนเนี่ยนะครับก็มีประสบการณ์การขายของบน Lazada กับ Shopee มามากกว่า เจ็ด ปีนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็จะเน้นเรื่องของการเพิ่มยอดเข้าชมนะครับ แล้วก็โอกาสในการสร้างผลกำไรจาก Lazada และ Shopee นะครับ สมัครและสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมนะครับ ได้ที่ Line at friendlazada นะครับ สวัสดีครับ
สองเดือนที่แล้วเนี่ยมันมี มันมีห้างสรรพสินค้า ห้างร้านห้างหนึ่งขายขายเอ่อโมเดล figure
อืม
หน้ากากชื่อว่า Pop Mart เพิ่งมาเปิดแล้วคนไปแย่งกันซื้อนั่นคือถือว่าเป็นกระแสตัวหนึ่งแล้วมันก็จะมีสินค้าบางตัวในรุ่นในร้านที่มันหมดมันก็จะมีพ่อค้าแม่ค้าหัวใสอ่ะสามารถที่จะเอาตัวเนี้ยไปลงขายได้เพื่อทำกำไรแบบเนี้ยมันมีความต้องการ
อืม
มันขายได้ทันทีคือคือผมพยายามเดินภาพว่าในช่วงมันมีกระแสหรือว่ามีการพูดถึงสินค้าอะไรอยู่นะครับอันเนี้ยเนี่ยมันจะทำให้ให้ทันทีหรือสองเราสามารถผลิตสินค้าเองและเป็นสินค้านวัตกรรมใหม่ๆที่คนอื่นไม่มีตอบโจทย์ไม่ได้นะอ่าไม่มีหรือว่าแบบ ทำให้ถ้าออกมาแล้วมันน่าซื้อแบบไม่ได้มีความต้องการแต่อยากซื้อเพราะว่ามันมันซื้อแล้วดูดีมันซื้อแล้วแบบเอ้ยอยากลองว่าเป็นอย่างไรอะไรแบบนี้ครับถ้าสามารถทำอันนี้ได้ยังไงมันก็ขายได้ทันทีอย่างล่าสุดผมเจอร้านค้าร้านค้าหนึ่งเนาะเป็นแบรนด์จากจีนชื่อว่ายูอ่ายูกรีนเขาผลิตนะครับอ่าตัวตัวอะแดปเตอร์ชาร์จซึ่งมันก็ปกตินะอะแดปเตอร์ชาร์จผมยังซื้อมาเลยนะ เอ่อเขาผลิตเป็นตัวรูป robot เป็นหุ่นยนต์ตั้งตัวหนึ่ง
อือฮึ
นะครับแล้วก็เสียบในตัวเสียบตัวที่เสียบอะเสียบชาร์จเนี่ยสามารถเสียบ ยู เอส บี ได้ทั้งสามแบบ iPhone Type A Type C ในราคาแค่ไม่ถึงพันบาทแต่รูปแบบอะมันจะเป็นตัวหุ่น
แตกต่าง
robot น่ารักใช่มันคือความแตกต่างมันทำให้เกิดความน่าซื้อเพราะฉะนั้นน่ะถ้าวันนี้เรามีกำลังพอร้านอ่าใครที่เป็นแบรนด์เป็นผู้ผลิตอะพยายามหาจุดแตกต่างว่าเราจะผลิตอะไรออกมาที่มาแตกอ่าให้แตกต่างจากจากที่มีอยู่ในตลาดแบบนี้มันทำให้ขายได้แล้วเกิดการพูดบอกต่อพูดถึงนะครับอาจจะเป็นเช่นเรื่องของผลิตภัณฑ์ที่ช่วยดูแลรักษาอะไรต่างๆที่มันไม่มีตลาดเช่นวันนี้เขาจะขายกันก็แชมพูแก้ผมร่วงขายซ้ำๆกันอ่าเซรั่มครีม คอลลาเจนโอ้ขายกันทีวีออนไลน์ช้อปปิ้งก็มีแบบเนี้ยไม่ควรเอามาขาย ถ้าเราไม่ใช่ต้นทางที่ได้ต้นทุนถูกที่สุดอะยาก
อืม
นะครับมันยากแต่ถ้าจะเอามาขายก็ต้องไม่ขายแค่ตัวนี้ก็ต้องขายตัวอื่นด้วย เพื่อเอามาเสริมกันในร้าน ให้มันมีตัวเลือกหลากหลาย แล้วก็จัดทำโปรโมชั่นร่วมกัน อันนี้คือพูดถึงตัวสินค้าที่ถามว่าทำยังไงให้แบบมันขายได้ทันทีขายได้เร็วเนี่ยมันก็ต้องมองมุมนี้ครับคือถ้าย้อนกลับไปห้าปีสิบปีที่แล้วอ่ะผมจะเล่าได้ว่าเฮ้ยทำยังไงให้ขายได้ตอนนี้มันยากแล้วเพราะว่ามีทั้งคู่แข่งกันเองในไทยร้านจีนแบรนด์ขนาดว่าผู้ผลิตโรงงานยังต้องมาลงขายเองเลยอ่ะเพราะฉะนั้นมันก็ยากยกเว้นว่าเรารู้ว่าตัวนี้ขายดีแล้วเจ้าของโรงงานเป็นใครผลิตอยู่ที่ไหนไป
อ่าใช่
ไปติดต่อต้นทางเพื่อเอาของมาลงขายเนี่ยที่เขามีอยู่แล้วเพราะว่าถ้าบางทีเนี่ยเราเป็นผู้ผลิตอ่ะ ผู้ผลิตเนี่ยเขาก็ลงขายเองก็ได้แต่เขาก็จะไม่ตัดราคาคนที่เอาของไปขาย ใช่ไหมครับเขาก็จะปล่อยเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็จะมันก็ยังโอเคเหมือนกันนะครับต่อมาพูดพูดถึงตัวฟีเจอร์ต่างๆเนี่ยฟีเจอร์ที่ ลงใช้แล้วเนี่ยมีโอกาสขายได้ก็คือฟีเจอร์การโปรโมทคือแต่ว่าการโปรโมทเนี่ยมันไม่ได้การันตียอดขายนะแต่การันตียอดเข้าชมการโปรโมทเนี่ยมันทำให้เกิดอะไรมันทำให้เกิดให้ลูกค้าเห็นมากขึ้น นะครับถ้ากำไรน้อยก็ยังไม่แนะนำแต่ถ้าพอมีกำไรเยอะหรือว่าอยากจะลอง test อะพวกเนี้ยน่าน่าจะช่วยได้เยอะนะครับให้ลูกค้าเห็นทันทีคิดเอาแล้วกันว่าเปิด Lazada มา ผมพิมพ์คำว่าทรายแมวโอ้ทรายแมวคนขายกันเป็นเป็นร้อยเป็นพันใช่ไหมครับแต่ของเราไปติดอยู่หน้าแรก มันก็เห็นชัดเจนแต่พอติดแล้วลูกค้าจะกดซื้อไหมไม่รู้ เราต้องไปทำรูปภาพให้โดดเด่นนะนะครับลูกค้าจะกดเข้ามาดูในร้านต้องมีโปรโมชั่นอ่ามีแถมมีลดอ่ามีมีเข้าโปรแกรมส่งฟรีอะไรของ Lazada เนี่ยนะครับมีแลกเหรียญนะครับแลกเป็นส่วนลดอะไรต่างๆเนี่ยเราก็ต้องรู้เรียนรู้เรื่องตรงนี้อย่างที่บอกไปไปก่อนหน้านี้ว่าเราต้องในช่วงเริ่มต้นเราต้องเรียนรู้ตรงนี้ด้วยภายในหนึ่งเดือนพอเราเข้าใจปุ๊บเราเริ่มลงมือทำมันจะเริ่มจับทางได้นะครับแล้วตัวอัลกอริทึมอ่ะของ Lazada เองอ่ะเขาจะเป็นอัลกอริทึมแบบสุ่ม นะครับสุ่มก่อนคือจะมีการ random ให้ลูกค้าเห็นสินค้าตามชื่อที่ลูกค้าค้นหาถ้าเกิดว่าการ random หนึ่งครั้งมีการคลิกเกิดขึ้นเกิดการคลิกเกิดจากที่ลูกค้าเจอเอ้ยอันนี้น่าสนใจแล้วคลิกเข้ามาระบบ Lazada จะมองว่า สินค้าตัวนี้น่าสนใจเราจะมีโอกาสขึ้นหน้าแรกบ่อยๆแต่ถ้าเกิดมันไม่เกิดยอดขายมันก็จะถูกดันลงไปสินค้าที่มันมียอดขายมันจะขึ้นมามาแทน นะครับมากกว่า นะครับอันนี้จะเป็นจะเป็นข้อที่สามแล้วก็คือถ้าคุณอยากจะขายได้ ก็ต้องย้อนกลับไปที่บอกตอนแรกว่าคุณต้องทำดีไซน์สินค้ามีคุณภาพรูปภาพโดดเด่นเอ้ยลูกค้าคลิกเข้าไป
น่าคลิก
น่าคลิกเอ้ยเขาคลิกเข้าไปแล้วเขายังไม่ซื้อนะเขาอ่านก่อนอะไรที่ทำให้ลูกค้าตัดสินใจซื้อด้านในอ่ามีรับประกันมีของแถมเอ้ยมีรีวิวดีอ่าอะไรเงี้ยมาถึงตัดสินใจเพราะฉะนั้นในยุคนี้ มันไม่ใช่เราไม่สามารถบังคับลูกค้าได้เราทำเองก็ได้ให้ลูกค้าประทับใจหรือเอ้ยอยากสะดุดตาและอยากกดซื้อเราก็ต้องไปดูก่อนว่าเรามีตรงนี้ครบไหมมาถึงจะทำให้เกิดว่าการขายได้อย่างสม่ำเสมอ นะครับ
ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับช่อง YouTube เพจ Facebook นะครับของผมนะครับช่อง P'Friend Train Lazada ด้วยนะครับแล้วกลับมาติดตามคอนเทนต์ดีๆเกี่ยวกับการขายสินค้าบน Lazada ได้ที่ช่องนี้นะครับช่อง P'Friend Train Lazada นะครับวันนี้ลาไปแล้วสวัสดีครับ